เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว ก็เพราะว่าเรามีความฝันเหมือนเหมือนกัน ความฝันของเราที่มารวมกัน มันเรียบง่าย เราก็ต้องการการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นในประเทศของเรา ให้คนที่เกิดในจังหวัดนั้น แก้ไขปัญหาของจังหวัดนั้นได้ด้วยตัวของเขาเอง เขายังมีความฝันอยากจะอยู่ในประเทศนี้อยู่ ไม่อยากจะย้ายประเทศไปไหน ยกเลิกเกณฑ์ทหารให้เขาหน่อยได้ไหม กว่า สามร้อย นโยบาย ที่พรรคก้าวไกลทำไว้ มีเงินจ่ายทำได้จริงแน่นอน และรัฐสวัสดิการต้องเกิดขึ้นในประเทศไทย ยึดตามยุทธศาสตร์ การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตก้าวเปลี่ยนนี้ตามยุทธศาสตร์ สาม สี่ สอง สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เป็นการเมืองอยู่สาม เป็นเรื่องปากท้องอยู่สี่ เป็นเรื่องอนาคตอยู่สอง แต่สาม สี่ สอง ให้เกิดก้าวเปลี่ยนดังให้กับประเทศไทยมีขึ้นดังต่อไปนี้ครับ เปลี่ยนที่หนึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่เราจะมีรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับพี่น้อง เปลี่ยนจากเผด็จการจำแลงให้เป็นประชาธิปไตยเต็มเต็มใบสักทีหนึ่ง เปลี่ยนที่สองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่เราจะเปลี่ยนประเทศกรุงเทพให้กลายเป็นประเทศไทยสักทีหนึ่งพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไรเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศแน่นอนครับพี่น้องครับ เปลี่ยนที่สามเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเปลี่ยนจากรัฐปกปิดคนดี คนดีที่มียอยักษ์การันด้วยอ่ะแล้วพลิกโฉมให้เป็นรัฐโปร่งใสให้ระบบมันดีสำหรับพี่น้องแรงงานชนชั้นกรรมาชีพทั่วประเทศเรามาเปลี่ยนครับจากค่าแรงตามใจผู้มีอำนาจพลิกโฉมให้กลายเป็นค่าแรงที่ขึ้นตามขึ้นค่าครองชีพก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไรค่าแรงขั้นต่ำขึ้นทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้อง เปลี่ยนจากสวัสดิการลุ้นโชคพลิกโฉมให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าต่อไปจะเป็นสวัสดิการทั่วหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจน ผู้สูงอายุเบี้ยตอนนี้หกร้อยบาทต่อเดือนเราจะเปลี่ยนให้เป็น สามพัน บาท การศึกษาของเรา จะพลิกโฉมจากเรียนมากได้น้อยเป็นเรียนเน้นได้มาก ผมพร้อมแล้ว ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของคนไทยทุกคน ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับผมผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน ท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน และผมจะฟังโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างจากผมและผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นก็เพราะท่าน